สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านโอ้ มาพบกันที่เราค่ะกับ Tukta เมียฝรั่งชนบทเนาะค่ะ เนี่ยค่ะฝรั่งสู้ชีวิตอีกแล้วค่ะพ่อพี่น้อง อาชีพตัดหญ้าก็ได้เงินหลายอยู่แล้วค่ะ อาชีพตัดหญ้าค่าแรงชั่วโมงละ20 เหรียญอยู่แล้วค่ะ ฝรั่งสู้ชีวิตค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตัดหญ้า อันนี้เครื่องพรวนดินนะคะ ก็ใช้ตัดหญ้าได้ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนแค่อุปกรณ์นะคะ เพราะพอพี่น้องกับรถไฟก็มาพอดี อันนี้ก็เป็นรอบ มื้อนี้ก็แปลว่าอากาศเป็นครึ้มๆเนาะค่ะ พ่อพี่น้อง อากาศก็บ่ค่อยสิแบบว่าสดใสปานใด เมื่อวานฝนก็ตกเบิดมื้อ ไปแล้วค่ะ ฝรั่งสู้ชีวิต เดี๋ยวคือด้านข้าง ไปละ ฝรั่งสู้ชีวิตค่ะพ่อพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้านี่ก็ได้ค่าแรงหลาย หลายกว่าเฮ็ดงานออฟฟิศเด้อค่ะพ่อพี่น้อง หมายถึงว่าตัดหญ้าได้ค่าแรงกว่าทำงานออฟฟิศ หมายถึงว่าออฟฟิศก็มีหลายประเภทนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วตัดหญ้าเนี่ย หรือว่าทำความสะอาดบ้านอะไรเงี้ย จะได้ค่าแรงเยอะกว่าทำงานออฟฟิศจริงๆค่ะ พื้นดินหน้าบ้านเนี่ยนะคะ ก็จะแฉะ แฉะมากๆเลย เป็นขี้ฝุ่นนะคะ มาอยู่อเมริกาก็ได้มาใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เอา ตัดเอาดอกไม้ข่อยซะเนาะ อุ้ย จะแม่นคักซะ เลยสิตัดเอาดอกไม้ข่อย อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นอยู่ที่อเมริกาเนาะค่ะ เดี๋ยว Tukta จะให้พ่อพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศหน้าบ้านไปนำเนาะค่ะ เบิ่งดอกไม้ช่วงนี้นะคะ ช่วงจะเข้าซัมเมอร์นะคะ ไปไสก็จะพ้อดอกไม้งามหลายหลาย เนี่ยค่ะพ่อพี่น้อง คือ Tukta ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ นี่ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ หอมหอมค่ะ คือดอกมะลิบ้านเฮานะคะ หอมกว่าดอกมะลิอีกนะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดที่อยู่อเมริกาก็ซื้อมาปลูก โอ้ย ฝนตกแล้ว อันนี้กระเด็นใส่ หอมกว่าดอกมะลิอีกนะคะ หอมจริงๆ และนี่ก็ดอกโพนิสนะคะ ก็คือแบบว่าเขาก็เริ่มแก่เริ่มร่วงเต็มแล้วนะคะ เนี่ย อันนี้นะคะก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ พี่น้อง ลูกข่อยก็เลิกโรงเรียนมาพอดีเลยเนี่ยค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของโรงเรียนแล้วนะคะ <laughs> ลูกสาวจะบ่พอใจ <laughs> มาแล้ว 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 ไปค่ะ ไป ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบดอกไม้อยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นโรสนะคะ Tukta ซื้อมาใหม่ ซื้อมาปลูก ฝนตกใส่ซะ โอ้ย หักหมดพ่อพี่น้อง โอ้ เบิ่งแน่ แต่เสียดาย หักหมด เบิ่งเนี่ยค่ะพวกพี่น้อง พะละอ่อนซ้อนดอกไม้งามหลายเนาะ เบิ่ง อันนี้ก็คือชื่อของดอกไม้นะคะ เจมพินนะคะ เห็นดอกกุหลาบนี่ก็สูนให้สามีบ่ทันได้เซา เบิ่งแหน่ มาตัดของข่อยถิ่มเมิด ที่จริงนั่นจะต้องเป็นพุ่มแบบบักอย่างสวยงามเด้อค่ะ สามีข่อยตัดก็เลย เบิ่งแหน่ ตัด มาแอบตัดของข่อย ตัดคักตัดแน่ เบิ่งแหน่ เอ้ย โอเคนะคะ Tukta ก็จะขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ก็มาแชร์ภาพบรรยากาศฝรั่งสู้ชีวิตกับเมียฝรั่งชนบทอยู่บ้านนอกนะคะ ขอให้พวกพี่น้อง คนไทยแท้ด้วย โอเค บ๊ายบายค่ะ